teleport ไปที่เขาข้างบนเนาะแล้วลงไปข้างล่าง อันนี้ไม่เกี่ยวกับไข่มุกแต่แถม พอลงมาเจอรูปปั้นนกก็คุยแล้วตรงเนี้ยไอศิลาจะใบ้ว่า ให้ ตามสายตาของนกไปก็คือ นกเนี่ยมันจะมองกันเป็นทอดๆแล้วแต่ละตัวเนี่ยจะมีลำดับบอกว่าต้องตีปริศนาอักษรอันไหนก่อนเราก็เดินจนครบห้าตัวเนี่ยแล้วก็ตีตามที่เห็น พอเสร็จแล้วเราก็เข้ามาข้างในเนาะตรงที่เราตามขนนกมาส่งคอนนั่นแหละ เข้ามาก็เจอพวกรูปปั้นนกเนี่ยเราก็คุยได้อย่างอันนี้อันแรกเนี่ยพอเราคุยแล้วเนี่ยมันจะมี electroculus ขึ้นมาที่เราเข้าห้องไปเก็บ electroculus ได้แต่พอดีเราเก็บไปแล้ว พอเราเข้ามาข้างในเนี่ยดูขวามือนะตรงนี้คือจุดที่เราจะไปต่อแต่พอดีเราเนี่ยมาสู้กับพวกรูนตรงนี้แล้วเห็นกำแพงอันนี้ก่อนเราเลยเข้าก่อนอ่ะกดขนนกมันจัดสลายกำแพงรูปนกได้ด้วยเออ แล้วเข้ามาตรงนี้ปุ๊บจะมีหีบอันนึงเก็บปุ๊บได้แล้วไข่มุกที่เหมือนดวงดาวอันที่หนึ่ง
What a pleasant surprise.
แล้วเราก็มาอ่ะอันที่เราวงเมื่อกี้ ก็จะเจอหีบไข่มุกที่เหมือนดวงดาวอันที่สอง
I hope the others
แล้วออกมา ถึงตรงนี้แล้วเราก็ลงมาด้านล่างนี่จะมีกำแพงรูปนกอีก อ่ะเข้าไปเลี้ยวขวา จะเจอปริศนาอีกเข็มอันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันเราก็ทำมั่วๆอ่ะได้ แต่ไม่ใช่ประเด็นประเด็นสำคัญคือเราต้องขึ้นไปข้างบน ตรงนี้ที่เป็นรากไม้เนี่ยมันปีนขึ้นไปได้ พอเราขึ้นมาเราก็จะเจอกับหีบที่มีไข่มุกที่เหมือนดวงดาวอันที่ สาม
Opening a chest.
แล้วเราก็ลงไปข้างล่าง เจอกับไอ้คบเพลิงใช่ไหมให้เรายิงจากล่างขึ้นบน ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเราก็เอาจริงเรามั่วเราก็ลองบนลงล่างซ้ายไปขวาหน้าไปหลังปรากฏว่าเรายิงล่างขึ้นบนแล้ว มันได้ จากนั้นก็เข้าไปข้างในห้องที่เราเคยมาหาขนนกเนาะเคยมาแก้ซีรีกันอยู่ในนี้อยู่แล้ว
Get ready for the gliding champion of Mondstadt!
ลงมาด้านล่างตรงนี้แล้วมองหาประตูรูปเหยี่ยว อ่ากดเข้าไปเราก็จะเก็บ electroculus อันสุดท้ายได้แล้ว
The wind knows me.
เราก็ปีนขึ้นมา แล้วมองหาห้องนี้นี่ อ่าห้องนี้ที่กำแพงสามด้านจะให้เราใส่ไข่มุกเข้าไป พอใส่ครบเนี่ยเราจะเห็น cutscene มีหีบขึ้นเนาะแล้วก็มี Electro Seelie สามตัวพุ่งหนีออกไปข้างนอกแล้วโดยมันจะมีคำใบ้ว่า Electro Seelie สามตัวเนี่ยจะไปอยู่ตามยอดเขาทั้งสามเขา ทีนี้เราวิ่งตาม Electro Seelie ออกมานะที่ห้องที่เป็นประตูกลมๆอันนี้เข้ามาถึงเห็นขวามือไหมขวามือมันจะมีอ่าตอนแรกจะยังไม่มีไอ้คบเพลิงให้ยิงนะเราต้องมาคุยกับนกต้องล่างอันนี้ก่อนอ่ะ
Bet you can't keep up with me.
เนี่ย เราคุยกับนกเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นคบเพลิงเรายิงจากล่างขึ้นบนเหมือนเดิม เรียบร้อย
These will come in handy.
แล้วเราก็มาเก็บหีบจะเห็นว่านกตัวเนี้ยมันมีไฟฟ้าติดขึ้นมาแล้วเราก็มาคุยกับนกตัวนี้ได้ พอคุยกับนกตัวนี้จะมี ปุ่มนี้ปรากฏเพิ่มขึ้นมาอ่ะกดปุ่มน้ำก็จะลด เราก็แค่เดินลงมาข้างล่างอ่ะสู้กับรูนิดหน่อยเข้าไปจะเจอเสาท้าทาย ก็จะมีรูนการ์ดเนาะประมาณ สองสาม ตัว ก็สู้ไปเสร็จแล้วเนี่ยก็เก็บหีบเราจะ
I hope the others find some.
ถูกพากลับมายังห้องตรงกลางอันนี้อีกรอบหนึ่ง เราจะไปตามหา seelie สามตัวกันเริ่มจากตัวแรก teleport มาที่ยอดเขาชิริโคโระเนาะแล้วก็วิ่งมาตรงนี้ปุ๊บ อ่ะจะมี seelie ปรากฏขึ้นมาตรงนี้ แล้วเราก็ตามน้องไปเรื่อยๆ พอเราขึ้นมาเราเห็นว่าน้องเนี่ยเข้าที่แล้วและยังขาดอีกสองตัวก็คืออีกสองยอดเขาอ่ะมาที่เอ่อ Mountain คณะเราใช้วิธีวิ่งมาเรื่อยๆนะจนถึงปากทางถ้ำข้างล่างแล้วลงมาแล้วจากนั้นเนี่ยพยายามเก็บ Electro Ganum เพื่อบินขึ้นไปข้างบนให้ได้เพราะจริงๆอ่ะ ไอ้เจ้า Electro Seelie ที่เราตามหาเนี่ยอยู่ข้างบน พอขึ้นมาตรงนี้เห็นนกนะ ซึ่งไม่เกี่ยวนะกับการเก็บ electro seelie แต่พอดี เห็น puzzle แล้วอดใจไม่ไหว ก็คือพอปลดนกตัวนี้จะเห็นว่ามันมีสัญลักษณ์ไอ้ขึ้นที่กำแพงใช่ไหม ให้เราไปสัมผัสสัญลักษณ์เนี่ยแค่อันที่มันเรืองแสง สัญลักษณ์เนี่ยจะอยู่ตามกำแพงเนี่ย เราต้องไต่กำแพงบินอะไรลำบากประมาณหนึ่งนะ แค่สี่อันที่เรืองแสงเท่านั้น แล้วจะได้หีบขึ้นมาหนึ่งหีบ ซึ่งไม่เกี่ยวกับการตาม electro seelie อ่ะ ตาม electro seelie เราก็เก็บ electrocanum แล้วบินขึ้นไปอีกหนึ่งชั้น พอถึงชั้นนี้ไม่ต้องเก็บ electrocanum อีกแล้วนะ พอดีเราเก็บแล้วถึงได้รู้ว่าผิด โอเค ชั้นนี้แหละ แล้วปีนขึ้นตรงนี้ แล้วก็ปีนขึ้นอีกทีนึง จะเจอเจ้าซีรีแล้วที่ด้านบนนะ แล้วเราก็ตามน้องไป ครบสองแล้ว จากนั้นอันสุดท้ายอยู่ตรงเขาสักเขาหนึ่งไม่รู้อะไร อันนี้แหละ อันที่เรามาทำคอนอันแรกเลย หาอยู่นานมากอยู่ไหน โถ
Brings a smile to my face.